สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ ร้านค้าเท็นมินิมาร์ท จำกัด เงินจดทะเบียน สองแสน บาท รายชื่อผู้ถือหุ้น หนึ่ง นางสาวพิมพิสา พุ่มเงิน ประธานบริษัท สอง นางสาวกัญญพัฒน์ ดาโรจน์ กรรมการ สาม นางสาวกัญญณัฐ ดาโรจน์ กรรมการ สี่ นางสาวสานันทินี พิมพกัน กรรมการผู้ตรวจสอบบัญชี ประชุมจัดตั้งบริษัท วันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม พศ สองห้าหกห้า ประชุมจัดตั้งบริษัท วันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พศ สองห้าหกห้า วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อความมั่นคงของกิจการ เมื่อธุรกิจเริ่มดำเนินการขึ้น เจ้าของธุรกิจก็มีความประสงค์จะผลิตสินค้าหรือบริการเพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภคต่อไปอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีที่สิ้นสุด สอง เพื่อความเจริญเติบโตของธุรกิจ นอกจากความมั่นคงของกิจการแล้ว ธุรกิจยังต้องการที่จะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยการขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้น มีสาขาเพิ่มขึ้น มีพนักงานเพิ่มขึ้น เพื่อให้เกิดความมั่นคงทั้งทางการเงินและฐานะทางสังคม สาม เพื่อผลประโยชน์หรือกำไร สิ่งที่จงใจให้เจ้าของธุรกิจดำเนินธุรกิจต่อไปคือกำไร ถ้าธุรกิจไม่มีกำไรกิจการนั้นก็ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ การที่ธุรกิจจะมีกำไรได้นั้นคือ ต้องจำหน่ายสินค้าหรือได้รับค่าบริการในราคาสูงกว่าค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนที่ได้เสียไปในการผลิตสินค้าหรือบริการนั้น สี่ เพื่อความรับผิดชอบต่อสังคม การดำเนินธุรกิจจะต้องคำนึงถึงจารีตประเพณีศีลธรรมอันดีงามของสังคมด้วย ธุรกิจจะต้องไม่ดำเนินการที่ขัดต่อกฎหมายหรือขัดต่อประเพณีศีลธรรมอันดีงามของสังคม ธุรกิจจะต้องคำนึงถึงผู้บริโภค คำนึงถึงสภาพแวดล้อมต้องช่วยพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของสังคมให้ดีขึ้น เช่น การไม่ปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำลำคลอง การไม่ผลิตสินค้าที่มีสารพิษตกค้าง การไม่ตัดไม้ทำลายป่า การไม่ก่อให้เกิดมลพิษ ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กฎหมายพระราชบัญญัติกำหนดความผิดเกี่ยวกับห้างหุ้นส่วน จดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด สมาคม และมูลนิธิ พศสองสี่เก้าศูนย์ กฎหมายพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พศสองห้าสี่สอง กฎหมายพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พศสองห้าสี่เจ็ด กฎหมายพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า พศสองห้าสามสี่ กฎหมายแรงงาน พศสองห้ ห้าสี่หนึ่ง รายละเอียดสินค้า ประเภทที่ หนึ่ง อาหารแห้ง ประเภทที่ สอง เครื่องดื่ม ประเภทที่ สาม ขนมลูกอม ประเภทที่ สี่ ของใช้สุขภาพ ความงาม ประเภทที่ ห้า ของใช้ครัวเรือน ประเภทที่ หก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ ประเภทที่ เจ็ด เครื่องสำอาง ประเภทที่ แปด ยาสามัญประจำบ้าน แผนที่ตั้งร้าน เจ็ดสิบแปด ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองสองศูนย์ จบการนำเสนอ